ต้องควักต้องจ่ายน่าดู ยิ่งคบยิ่งอยู่ยิ่งอาย ตัดตอนตัดใจพี่เอาจดหมายยัดซองส่งจิ้ม เขียนจดหมายลาจิ้มแจ็คส่งแจวจุ๊บจุ๊บจิ้มโจมแจ็คปุ๊บเหลือแต่ตัวกับรอยยิ้มจิ้มไม่เคยให้จวบจอยจนจบจริงๆ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามา เมืองคายใส่คายไว้ ไปปลาหมอ สี่เซนเป็นตาได้ ปลาหมอไปทอดลาบบ่ มึงบรรยากาศ พี่น้องเลย น้ำท่วมเขา พระเจ้าเลยมาใส่ ไป ไปลุ้นน้ำกันพี่น้องเลย ที่ได้บ่ น้ำเต็มเลย นี่ละใส่ไว้ในปลาผักบุ้งนี่ เมืองที่เป็นยังไง นะพี่น้อง ยามกัน ทายยากเนี่ยลุยน้ำ โอ้ มาแล้วมาแล้ว ตั้งกล้องก่อน <laughs> จะล่มนะ อยากให้พี่น้องได้เห็น โอ้ปลาหมอ ตายเลี้ยวแสนเนาะ ปลาหมอนะพี่น้อง ใส่ไว้มือเศร้าเนี่ยนี่ สอง ไข่ตึกๆอยู่ทั้งพี่ ไป ดุนตัว พี่น้องเลย หมอก็ตัวดีอยู่หนึ่งสอง โอ้ยสิลำบากเด้อพี่น้องในตั้งกล้อง ลมแปะตรงนี้ <laughs> จบเกมเลย อยากให้พี่น้องเห็น ให้พ่อแม่พี่น้องเห็น หาอยู่หากิน ใส่ด่าง ตายไม่ไหม ใส่ไปมือเศร้านี่ สี่ตัวแล้ว ไป หมดอีหยัง นี่นี่ตัวหนึ่ง สั่นแล้ว มือเดียวเนาะ ติดข้างล่าง เดี๋ยวติดท้ายจักหน่อยนะ โอ้นี่สอง ติดดีอยู่ติดดีอยู่ เดี๋ยว ตัวบักเอฟเลย สอง โอ้ตายเลี้ยวแท้ ใส่มือเศร้านี่นี่แม่ โอ้แต่ว่าตัวใหญ่ดีแท้ ปวดจังไดล่ะ ปวดจังไดล่ะ สี่ ฟ้าครึ้มฝนตก จังไดบุ สอง สองสอง ขายยาวอยู่ พี่น้องเลย อึ๊บ ขายพูหรือเปล่า ขายสองผืน เนี่ยอีกแล้ว สอง <laughs> โอ้มาเป็นครูเว้ย ทอด ทอดลาบเนาะ บังกล้องบ่พี่น้องนี่ มุมกล้องบ่ค่อยดีเลย จำจักหัวเนาะ ลำบากจังเลยทายก็ได้ ปลาพะกุ้งบ่แลนบ่ปลานี่ ตัวนึง ตัวนึงตัวนึง ตัวนี้ดึงเอาเลยได้บ่นี่ โอ้ไม่ได้ ใจเย็นๆใจเย็นๆ คายสี่เซน ตัวนึง ประคองไปพร้อมพี่น้องเลยเดี๋ยว กล้องตกน้ำโทรศัพท์ที่ตกน้ำโอ้ตัวนี้ ติดตะเสาบ่มันจังได ตัวใหญ่ดีแท้ ป่า ข้างล่าง อันนี้คือจัง บุ้ง โอ้ตัวนี้ ปลาอะไร อืมปลาบุ้ง ปลาหมอใหญ่ปลาหมอใหญ่ ปลาเข็งอะเนาะ ปลาเข็ง บ้านเฮาก็เอิ้นปลาเข็งน่ะเนาะ <laughs> มาอยู่ภาคกลางโดนจังใด โอ้พวกมึงพวกมึง ยำ สอง ต้องซ้ามึงข้างล่างพร้อมเดี๋ยวมัน สอง ตัวนี้ติดใหม่ๆเลยนี่ มันขนาดนี้เนาะ เอามือค่อมกล้องไปน้ำ <laughs> เสียวเสียวเสียวกล้องหลุดเสียวกล้องล่มพี่น้องเลย ขันเมน ขันเมนยังใส่ข้างขึ้นไว้นี่ สิเลียนดีนี่ปลาหมอนี่เนาะ อันนี้ก็ หน้าเข้าเจ้ามัน เข้าเจ้าว่านเขาแล้วล่ะเขามันท่วม น้ำท่วมเขา เป็นเดือนแล้ว ตะไคร่น้ำ ติดยัง มันเดินนี่บ่มีเลย เออตัวอยู่ข้างล่างนี่ อืม ใส่มือเศร้านี่จังได๋มันตายเลี้ยวแถวป่า เนาะ ปลาอยู่ทั้ง ฟังผีบ่ค่อย ค่อยติดวะ ทั้งผีบ่ค่อยมีปลาจังใด อืม หัวที่สอง โอ้ช็อตเด็ด ช็อตเด็ดช็อตเด็ดปลาช่อน ช่อนปลาหมอ ตั้งกล้องกัน เข้าไปเข้าไป ปลาคอปลาคอน้อย ปลารุ่นนี้กำลังสิหลายนี่ อืม สุบหัวสี่เซนพอดีเลยเนาะ ปลดลงคลอง ลงหมวงลงของ โอ้เสียงปลา ปลานี่ปลา โอ้ โอ้ เสียงปลาลูกคอก ตัวนี้เป็นติดบิกินี่ สดเลยสดเลย ใจเย็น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  ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็น อุ๊บอุ๊บ โอ้ สามนิ้ว แม่นี่ พูดนะ อยู่ในป่าอยู่ในป่าพี่น้องเลย ยามเสร็จแล้วพี่น้องเลย สองหัว สองผืน เมืองกันผลงาน ของรุ่นใหม่ โอ้ พูดนะ คักคือได้ล่ะพูดนะ โอ้ เขาท่าเขาท่า ปลาหมอแม่ใหญ่ดี โอ้ยน้อยเลยปลาหมอ โอ้ยนี่ก็ ตำหนิเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แน่เด้อเป็นกำลังใจลังคาขยันทำคลิป ฟ้าครึม น้ำเวียนมือนี้ ขอบคุณครับ